เสียง intro ดนตรีเร้าใจเครื่องยนต์คำรามเบาๆ ถ้าพูดถึงเครื่องบินขับไล่ของไทย หลายคนคงนึกถึง เอฟ สิบหก หรือกริปเพนใช่ไหมครับ แต่วันนี้ทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปเพราะนี่คือก้าวกระโดดครั้งใหม่ของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยเอง กับโครงการที่ทั้งโลกต้องหันมามอง AT-2 ขับไล่ไทยใหม่ล่าสุด สมรรถนะสุดโหด แถมราคาถูกจนโลกสะเทือน ตัดภาพขึ้นโลโก้สมมุติของโครงการ AT-2 หมุนบนพื้นหลังธงชาติไทยแบบเท่ๆ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Drive SK ที่จะพาไปดูโลกแห่งเทคโนโลยียานยนต์และยุทโธปกรณ์สุดล้ำและในคลิปนี้เราจะพาไปเจาะลึกโปรเจกต์ AT-2 ขับไล่รุ่นใหม่ที่ถูกพูดถึงกันอย่างหนักว่าอาจเป็น game changer ของภูมิภาคทางด้านสมรรถนะและราคา หยุดจังหวะสั้นๆใส่เสียงเอฟเฟกต์ปุ้ง ก่อนอื่นขอเล่าให้ฟังก่อนนะว่าทำไม AT-2 ถึงกลายเป็นประเด็นร้อนแรงขนาดนี้ ในยุคที่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆ ราคาแตะลำละหลายหมื่นล้านบาทหลายประเทศโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา เริ่มเจอปัญหา อยากมีอากาศยานสมรรถนะสูง แต่เงินไม่พอ แล้วไทยล่ะ จะเดินเกมยังไง คำตอบก็คือ ถ้าซื้อของแพงไม่ได้ก็ต้องหาทางทำเองให้ได้มากที่สุด และนี่แหละคือที่มาของแนวคิด AT-2 ขับไล่ยุคใหม่ที่ผสมผสานองค์ความรู้จากการใช้ เอฟ สิบหก กริปเพนรวมถึงเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ และซอฟต์แวร์ยุคใหม่มารวมไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ตัดภาพกราฟิกแสดงโครงร่าง AT-2 มองด้านข้างและด้านบน เรามาเริ่มที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนครับ AT-2 ถูกออกแบบให้มีพื้นที่หน้าตัดเรดาร์ต่ำ หรือที่หลายคนเรียกกันติดปากว่ากึ่งสเตลท์ตัวลำใช้การออกแบบแนวผสมระหว่างขับไล่รุ่น สี่จุดห้า และแนวคิดสเตลท์ของยุค ห้า ใช้มุมเอียงของปีกและหางเพื่อลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์แถมยังเลือกใช้วัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่แข็งแรงสูงผลคือได้เครื่องบินที่ทั้งคล่องตัวและตรวจจับได้ยากกว่าเครื่องรุ่นเก่า ในเรื่องขนาด AT-2 ไม่ได้ใหญ่เท่ากับ เอฟ สิบห้า แต่ก็ไม่ได้เล็กจิ๋วแบบเครื่องฝึกนะครับ อยู่ในระดับใกล้เคียงกริปเพนทำให้ใช้รันเวย์ที่ไม่ต้องยาวมาก สามารถประจำการในฐานบินกระจายตัวหลายแห่งได้ แถมเพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ไทย ยังออกแบบให้รองรับการบินจากสนามบินพลเรือนในยามจำเป็นได้อีกด้วย เปลี่ยนช็อตเป็นกราฟิกจำลองการวิ่งขึ้นลง ทีนี้มาดู หัวใจของ AT-2 นั่นก็คือระบบขับเคลื่อนและสมรรถนะด้านการบิน เครื่องต้นแบบถูกออกแบบให้ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบแฟนกำลังสูงหนึ่งหรือสองเครื่องขึ้นอยู่กับสเปคที่ลูกค้าต้องการ ในเวอร์ชั่นไทยนั้นเลือกแนวคิดเครื่องยนต์เดียวเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา แต่ยังให้แรงขับเพียงพอที่จะทำความเร็วแตะระดับแมทสองได้แบบสบายๆ อัตราเร่งจากปลายรันเวย์ไปถึงความสูงปฏิบัติการ ก็ถูกออกแบบให้เร็วเป็นพิเศษเพื่อตอบโจทย์ภารกิจสกัดกั้นอย่างเร่งด่วน หรือ Quick Reaction Alert ซึ่งสำคัญมากในยุคที่ภัยคุกคามทางอากาศมาได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่เครื่องบินขับไล่ของศัตรู ไปจนถึงโดรนลาดตระเวนความเร็วสูง ตัดอินโฟกราฟิกขึ้นตัวเลข ในด้านสมรรถนะทางการบิน AT สอง มีอัตราไต่ระดับที่สูงมุมเลี้ยวต่อเนื่องที่ดีเยี่ยม และสามารถรับแรง G ได้ระดับ เก้า จี ตามมาตรฐานเครื่องขับไล่ยุคใหม่ ทำให้เหมาะทั้งสำหรับการรบระยะประชิด dogfight และการยิงอาวุธนอกระยะสายตา บี วี อาร์ แต่มาถึงยุคนี้แค่บินดีอย่างเดียวไม่พอแล้วครับ สิ่งที่ทำให้ AT สอง ถูกพูดถึงหนักมากคือ ระบบภายใน หรือ Avionics ที่จัดว่าเป็นหัวใจของสงครามสมัยใหม่ เปลี่ยนมุมกล้องเข้าไปในคอกพิทกราฟิก สาม มิติ เริ่มจากคอกพิท AT สอง ใช้คอนเซปต์ Glass Cockpit รุ่นใหม่ หน้าจอใหญ่แบบสัมผัสจัดเต็มคล้ายแท็บเล็ตยักษ์ ผสานกับปุ่มกายภาพเฉพาะที่จำเป็น เพื่อให้ทั้งนักบินรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ปรับตัวได้ง่าย ระบบแสดงผลแบบ Helmet Mount Display ช่วยให้นักบินเล็งเป้าแค่หันศีรษะ ไม่ต้องก้มเงยมองจอมอนิเตอร์ตลอดเวลา และที่โหดไม่แพ้กันคือระบบเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน ติดตามเป้าจำนวนมากแบบเรียลไทม์ และมีโหมดตรวจจับ Low Observable Target ได้ในระดับหนึ่งรวมถึงระบบ Infrared Search and Track หรือ ไอ อาร์ เอส ที ที่ช่วยค้นหาเป้าหมายจากไกลความร้อนแม้จะใช้เทคนิคหลบเรดาร์ หยุดจังหวะใส่เสียง ฟิววอวอวอพูดง่ายๆก็คือ AT สอง ไม่ใช่แค่ บินได้ แต่เกิดมาพร้อมกับ ระบบตาหูและสมองแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ รองรับการเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่องบินขับไล่ลำอื่น เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้า เอ อี ดับเบิลยู และ C เรือรบ หรือแม้แต่โดรนติดอาวุธในสนามรบเดียวกัน ทีนี้หลายคนอาจสงสัยว่าแล้วอาวุธล่ะ โหดสมชื่อไหม ตัดภาพกราฟิกอาวุธเต็มลำ ในด้านอาวุธ AT สอง ถูกออกแบบให้มี hardpoint ทั้งใต้ปีกและใต้ลำตัวรองรับทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะใกล้ ระยะกลางไปถึงระยะไกลรวมถึงอาวุธอากาศสู่พื้นทั้งแบบนำวิถีด้วยเลเซอร์ จี พี เอส หรือแม้แต่จรวดต่อต้านเรือรบระเบิดนำวิถีและกระเป๋าโจมตีภาคพื้น ที่น่าสนใจคือแนวคิด อิสระด้านอาวุธ ของ AT สอง คือไม่จำกัดเฉพาะอาวุธจากชาติเดียว แต่เปิดให้บูรณาการกับระบบอาวุธจากหลายผู้ผลิตทั่วโลกได้ ทำให้ประเทศผู้ใช้งานมีอิสระในการจัดหากระสุน จรวดและระเบิดตามงบประมาณและยุทธศาสตร์ของตัวเอง และแน่นอนยังมีปืนกลอากาศติดลำสำหรับระยะประชิด ที่ยังคงมีบทบาทสำคัญในสนามรบจริง เปลี่ยนโทนไปที่เรื่องยุทธศาสตร์ แต่สิ่งที่ทำให้โลกสะเทือนจริงๆ ไม่ใช่แค่สมรรถนะนะครับ มันคือ ราคา ใส่เสียงเอฟเฟกต์ดึงความสนใจ ในขณะที่เครื่องบินขับไล่ระดับ สี่จุดห้า และ ห้า หลายแบบมีราคาต่อหนึ่งลำสูงจนน่าตกใจบางแบบเข้าใกล้หรือเกิน หนึ่งแสนล้านบาท หากรวมค่าบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งาน แต่แนวคิดของ AT สอง คือ ต้องทำให้ถูกกว่าอย่างมีนัยสำคัญโดยไม่ลดทอนความสามารถหลักที่จำเป็นต่อสงครามยุคใหม่ กลยุทธ์ที่ใช้ก็คือการใช้แพลตฟอร์มเปิด Open Architecture ภายในเครื่องทำให้สามารถใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ ซอฟต์แวร์ และเซ็นเซอร์จากหลายผู้ผลิตได้ไม่ยึดติดเจ้าเดียวลดการผูกขาดลดราคาอะไหล่และเปิดโอกาสให้ไทยเองสามารถพัฒนาบางระบบขึ้นใช้เองในอนาคต นอกจากนี้การออกแบบให้ระบบซ่อมบำรุงทำได้ง่าย ใช้ชิ้นส่วนมาตรฐานร่วมกับแพลตฟอร์มอื่น และการติดตั้งระบบตรวจสอบสภาพเครื่องแบบอัตโนมัติ Health Monitoring ก็ช่วยให้ค่าดูแลตลอดอายุการใช้งาน ถูกลงอย่างเห็นได้ชัดไม่ใช่แค่ราคาตัวลำตอนซื้อ ตัดมาที่กราฟเปรียบเทียบค่าใช้จ่าย ผลก็คือหลายฝ่ายมองว่าถ้า AT สอง สามารถทำได้ตามเป้ามันจะไม่ใช่แค่ขับไล่สำหรับไทยเท่านั้น แต่จะกลายเป็นตัวเลือกน่าจับตามองสำหรับประเทศกำลังพัฒนาอื่น ๆ ที่อยากยกระดับกองทัพอากาศแต่ไม่มีงบประมาณมหาศาลแบบชาติมหาอำนาจ ถามว่าทำไมถึงโลกสะเทือน ก็เพราะว่าถ้าไทยสามารถพัฒนาและผลิตแพลตฟอร์มระดับนี้ได้จริง ไทยจะไม่ใช่แค่ผู้ใช้ แต่กลายเป็นผู้เล่นในตลาดอาวุธยุทโธปกรณ์ระดับภูมิภาคทันที เปลี่ยนมุมย้อนกลับมาที่ความเป็น Auto Drive SK แล้วในมุมของเทคโนโลยียานยนต์และระบบควบคุมที่เราในช่อง Auto Drive SK ชอบพูดถึง AT สอง ยังซ่อนของเด็ดอีกอย่างหนึ่งนั่นคือแนวคิด กึ่งไร้คนขับหรือ Optionally Manned หมายความว่าอะไร หมายความว่าโครงสร้างระบบควบคุมและซอฟต์แวร์ของ AT สอง ถูกวางรากฐานให้ในอนาคตสามารถอัปเกรดไปสู่โหมดไร้คนขับบางภารกิจได้ เช่นภารกิจเสี่ยงสูงลุยเข้าไปในพื้นที่ที่มีป้องกันแน่นหนา หรือภารกิจที่ต้องใช้ความแม่นยำและการตอบสนองของระบบคอมพิวเตอร์มากกว่าปฏิกิริยาของมนุษย์ นึกภาพง่ายๆ มันคือการเอาแนวคิดของรถยนต์ระบบช่วยขับอัตโนมัติ เอ ดี เอ เอส มายกระดับสู่โลกของอากาศยานขับไล่ เพียงแต่แทนที่จะช่วยถอยจอดหรือเบรกฉุกเฉิน มันคือการช่วยเลี่ยงจรวดนำทางเข้าตีเป้าและจัดการภารกิจซับซ้อนแบบเรียลไทม์ หยุดจังหวะนิดหนึ่งเสียงดนตรีลดลง แต่แน่นอนครับทุกโครงการใหญ่ระดับนี้ไม่ได้มีแต่ด้านสวยหรู ยังมีคำถามและความท้าทายตามมาเพียบ เช่นงบประมาณในการวิจัยพัฒนาความต่อเนื่องของนโยบายรัฐการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากต่างประเทศ และการพัฒนาบุคลากรไทยให้รองรับเทคโนโลยีระดับสูง หลายคนอาจตั้งคำถามว่าโครงการแบบนี้จะเป็นได้แค่ฝันสวยๆ หรือจะกลายเป็นก้าวจริงๆ ของอุตสาหกรรมการบินไทยกันแน่ซึ่งคำตอบ ก็คงต้องดูกันยาวๆ เพราะการสร้างเครื่องบินขับไล่หนึ่งแบบ ไม่ได้ใช้เวลาแค่ปีสองปีแต่วัดกันเป็นสิบปีขึ้นไป ตัดภาพเป็นมอนเทจ วิศวกรทำงาน แบบร่าง โรงงานประกอบ แต่อย่างน้อยที่สุดแนวคิดของ เอ ที สอง ก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าไทยไม่ได้อยากเป็นแค่ ลูกค้าที่รอซื้อของสำเร็จรูปจากต่างประเทศอย่างเดียวอีกต่อไป แต่ต้องการยืนบนขาตัวเองมากขึ้น เริ่มตั้งแต่การออกแบบการประกอบการบูรณาการระบบไปจนถึงการฝึกนักบินและช่างเทคนิคภายในประเทศ และถ้าไทยทำสำเร็จแม้จะไม่สมบูรณ์แบบเท่าประเทศที่เริ่มต้นก่อน แต่จะกลายเป็นโรงเรียนจริงสำหรับคนไทยรุ่นใหม่ที่อยากเดินสายอาชีพด้านวิศวกรรมการบิน ระบบควบคุมซอฟต์แวร์การบินและเทคโนโลยีทางทหารขั้นสูง เสียงดนตรีเริ่มเร่งจังหวะปิดท้ายแบบ inspire สุดท้ายนี้ AT สอง ขับไล่ไทยใหม่ล่าสุดอาจยังอยู่ในช่วงถูกถกเถียงวิจารณ์และพิสูจน์ตัวเองแต่สิ่งที่แน่นอนแล้วคือ มันได้จุดประกายคำถามสำคัญขึ้นมาในใจใครหลายคนว่า ถึงเวลาหรือยังที่ไทยจะก้าวไปสู่ยุคที่สร้างของไฮเทคเองได้จริงๆ สมรรถนะสุดโหด ราคาถูกจนโลกสะเทือน จะเป็นแค่คำโฆษณาหรือจะกลายเป็นความจริงในประวัติศาสตร์การทหารไทย วันหนึ่งเราทุกคนคงได้คำตอบ ดนตรีลดลงเหลือจังหวะเท่ๆ และสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จนจบถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนววิเคราะห์เทคโนโลยีการบิน ยานยนต์และยุทโธปกรณ์แบบจัดเต็มแต่ฟังง่ายสไตล์บ้านบ้านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Auto Drive เอส เค เอาไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะพาไปเจาะลึกของเจ๋งๆจากทั่วโลก แล้วเพื่อนๆละคิดยังไงกับแนวคิด AT สอง ถ้าไทยมีขับไล่พัฒนาเองได้จริงๆ คุณคิดว่าไทยควรเน้นอะไรที่สุด สมรรถนะ ราคา หรือการสร้างบุคลากรและเทคโนโลยีในประเทศ คอมเมนต์บอกกันได้ด้านล่างเลยครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน จบด้วยเสียงเอฟเฟกต์ ชอวูววว พร้อมภาพ AT สอง ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า วันนี้จาก Auto Drive เอส เค ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ